สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะฝนก็ฤกษ์งามยามดีนะคะก็จะมาแบ่งปันนะคะอธิบายเกี่ยวกับการสร้างรายได้กับกาแฟสมุนไพรภีมคอฟฟี่บริษัทมารวยด้วยกันนั่นเองนะคะหลายๆคนนะคะก็ดื่มภีมคอฟฟี่เนี่ยเพื่อบำรุงสุขภาพใช่ไหมเพราะว่าภีมคอฟฟี่เนี่ยมีสมุนไพรถึง 39 in 1 เลยนะคะแล้วก็บริษัทของเราเนี่ยก็อยู่ยืดยาวมา 5-6 ปีแล้วนะคะแล้วฝนก็ทำมา 5 ปีแล้วเหมือนกันนะคะ ทีนี้มาดูค่ะระหว่างนี้นะคะใครบ้างคะว่า ดื่มกาแฟมาตลอดเลยดื่มภีมคอฟฟี่มาตลอดเลยแต่ยังไม่รู้จริงๆเลยว่าผลประโยชน์สูงสุดของสมาชิกภีมคอฟฟี่เนี่ยเขาให้บริษัทให้อะไรบ้างมีใครรู้ไหมคะ ยังไม่รู้เลยใช่ไหมวันนี้ค่ะฝนก็ มานะคะมาอธิบายค่ะวันนี้นะเอาเฉพาะ member นะคะสำหรับสมาชิกเฉยๆเลยนะคะที่ไม่ทำธุรกิจที่ไม่ช่วยบริษัทขยายตลาดนะคะฉันดื่มดูแลสุขภาพของฉันอย่างเดียวเลยแล้วฉันจะได้ประโยชน์อะไรจากบริษัทบ้างนะคะวันนี้ฝนก็เอาข้อมูลนี้มาให้กับทุกคนฟังเลยนะผลประโยชน์สูงสุดของเรานะคะต้องทราบกันไว้นะคะว่าบริษัทจ่ายอะไรบ้างนะคะมี 5 นะคะผลประโยชน์สูงสุดของสมาชิกภีมคอฟฟี่สำหรับผู้บริโภคเลยนะในการเป็นสมาชิกภีมคอฟฟี่เนี่ยเราสามารถทำได้ 3 แบบนะคะก็คือ 1 ดื่มกินเฉยๆนี่แหละเป็นสมาชิกภีมคอฟฟี่ก็มีรายได้ค่ะ2สำหรับใครที่ชอบขายนะคะก็สามารถสร้างรายได้จากการขายได้เหมือนกันหรือข้อ 3 ค่ะใครที่ชอบขยายช่วยบริษัทขยายธุรกิจนะคะขยายการตลาดนะคะขยาย marketing นะคะ ก็จะได้รับรายได้เหมือนกันนะคะรายได้เนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะคะถ้าเกิดว่าใครนะตั้งเป้ามีรายได้ 100,000 บาทต่อเดือน50,000 บาทต่อเดือน30,000 บาทต่อเดือนนะคะสูงสุดจนไล่ไปถึงหลักแสนเลยสามารถทำได้กับภีมคอฟฟี่นะคะมาดูค่ะว่าทำยังไงแต่ว่าวันนี้นะฝนจะอธิบายนะคะเฉพาะสมาชิกภีมคอฟฟี่ที่ดื่มเฉยๆนะคะแต่ว่าเป็นสมาชิกโอเคไหมนะคะเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ไปทีละอันทีละอันนะคะเพราะว่าบริษัทจ่ายเยอะมากค่ะถึง 7 ช่องทางรายได้เลยทีเดียวนะคะมาเริ่มกันนะคะสำหรับสมาชิกนะคะภีมคอฟฟี่ดื่มนะคะดื่มกินเฉยๆนี่แหละฉันได้ประโยชน์อะไรจากบริษัทบ้างนะคะเดี๋ยวฝนก็ขอ share screen แป๊บหนึ่งเนาะ อาจจะกระตุกกระตักหน่อยนะคะ <laughs> ก็ไม่ว่ากันนะ วันนี้พยายามที่จะมาแบ่งปันข้อมูลเลยนะคะ กับสมาชิก Peem Coffee เดี๋ยวนะ ไปไงล่ะ เดี๋ยวฝน share screen แป๊บหนึ่งนะคะ ใครดื่ม Peem Coffee มากี่ปีแล้วเอ่ย มานานแค่ไหนแล้วนะคะ คอมเมนต์บอกมาได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมแชร์นะ ประโยชน์ดีๆที่ฝนเอามาแบ่งปันในวันนี้กับทุกคนนะ ฝนเขียนมาเลยนะคะ ขออภัยในลายมือนะคะ <laughs> วันนี้นะคะก็สรุปมานะคะสำหรับสมาชิกนะคะ Peem Coffee นะที่เป็น member เฉยเลยนะคะ มี 5 ผลประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะคะ ขออภัยในลายมือนะคะ 5 ผลประโยชน์สูงสุดของสมาชิก Peem Coffee แบบผู้บริโภคหรือเราจะเรียกว่า MB นั่นเองนะคะ 1 เลยค่ะ เมื่อเป็นสมาชิกแล้วนะคะ จะได้รหัสสมาชิก ได้รหัสผ่านแล้วก็ได้เว็บไซต์นะ สามารถสั่งซื้อสินค้าตรงจากบริษัทได้เลย ไม่ต้องกลัวนะคะ ได้สินค้าปลอมด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวได้สินค้าปลอมเลย สั่งตรงที่บริษัทเลย ไม่ต้องโอนเงินให้ใครให้ตัวแทนนะคะ สามารถโอนเข้าบริษัทแล้วก็ทำการสั่งซื้อได้เลย ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวฝนจะพาทำนะ แต่อันนี้เอาคร่าวๆตรงนี้ก่อนนะ เมื่อเป็นสมาชิกแล้วนะ สมาชิกค่ะ ซื้อสินค้าในราคาทุนเลยนะคะ สมาชิกทุกคนค่ะในบริษัทนะ รับราคาเท่ากันหมดเลย ยุติธรรมไหมคะ ยุติธรรมนะคะ ราคาทุนนะคะจากแพ็คละ 250 บาท เมื่อสั่งซื้อกาแฟ 1 แพ็คนะคะ เราจะมีคะแนนให้ด้วยนะคะ 50 PV เดี๋ยวฝนจะมาอธิบายต่อให้ 50 PV เนี่ยมันสำคัญยังไงนะ กาแฟ 1 แพ็คนะคะ มี 15 ซองค่ะ 2 ค่ะ สั่งซื้อกาแฟแล้วนะคะ 1 แพ็คเราจะได้ 50 PV นะ 50 PV นี้นะ นำมาคีย์นะคะ นำรหัสนะที่เราได้รับค่ะนะคะ มาคีย์เพื่อรับส่วนลดเงินคืนในระบบได้แพ็คละ 60 บาท ได้แพ็คละ 60 บาท เดี๋ยวฝนจะมาคำนวณให้ดูวันนี้คำนวณมาเสร็จสับเรียบร้อยเลย ตั้งใจฟังนะ เช่นนะคะ สมาชิกเนี่ยสั่งซื้อกาแฟ Peem Coffee 39 in 1 เนี่ยในระบบนะคะ 5 แพ็ค จะได้รับนะคะคะแนนค่ะ 250 PV 250 คะแนนนั่นเอง มาดูกันค่ะ ราคากาแฟแพ็คละ 250 บาท คูณ 5 แพ็คก็เท่ากับ 1,250 บาท ถูกไหม ทีนี้ละไว้ก่อนนะคะ พอเราซื้อกาแฟแล้วจ่ายตังค์ 1,250 บาทละ เราได้คะแนนค่ะ ได้ PV 250 PV เรานำมาคีย์ในระบบเลยนะคะ 1 PV เนี่ยจะได้เท่ากับเป็นเงินนะ ตีเป็นเงินเลยนะคะ 1.2 บาทนั่นเอง ฉะนั้นเราก็เอา 250 PV เนี่ยมาคูณกัน 1.2 บาท มันก็จะกลายเป็นเงิน 300 บาทให้กับเราค่ะ ฉะนั้นนะคะ มาดูค่ะ เราซื้อกาแฟ 1,250 บาท ได้รับเงินคืน 300 บาท อันนี้ลบกันนะคะ สรุปเบ็ดเสร็จแล้วเราจ่ายเพียง 950 บาทนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูค่ะว่าเราเฉลี่ยแพ็ค เราจ่ายไปแพ็คละเท่าไหร่นะ แพ็คละ 190 บาทค่ะทุกคน เห็นไหม อันนี้คือผลประโยชน์ระดับแรกเลยนะ สำหรับสมาชิกภีมคอฟฟี่นะคะ สั่งซื้อกาแฟเนี่ยนะคะ คิดคำนวณดูแล้วนะ จ่ายไปเพียง 190 บาทแค่นั้นเอง อันนี้คือข้อดีวันนี้ที่ผ่านมาจ่ายไปเท่าไหร่กันแล้วคะ <laughs> นะคะ วันนี้รู้แล้วนะ มาเป็นสมาชิกภีมคอฟฟี่นะคะ เราก็ได้เงินคืนด้วย ได้ซื้อกาแฟในราคาที่ถูกด้วยนะคะ 190 บาทเทียบกับเนสกาแฟ ราคามันก็เท่าๆกันถูกไหม เนสกาแฟมีทั้งดื่มแล้วไขมันความดันเบาหวานไขมันทรานส์ได้ทั้งโลกมาเลยนะคะ เป็นโรคไขมันความดันเบาหวานมาเลย มาดื่มภีมคอฟฟี่ราคาใกล้เคียงกันนะคะ สามารถที่จะดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพร 39 ชนิดนะคะ แบบนี้คิดว่าอันไหนคุ้มค่ามากกว่ากันคะ อันนี้ในเรื่องราคาแล้วนะ มาดูต่อค่ะ ข้อ 3 นะคะ สมาชิกภีมคอฟฟี่นะคะ เวลาเราดื่มเป็นประจำเนี่ยนะคะ ดูแลสุขภาพ อุ้ยผู้เฒ่าผู้แก่หรือหนุ่มๆสาวๆนะ ดื่มภีมคอฟฟี่ กาแฟเนี่ยดื่มกันตลอดอยู่แล้วนะคะ ทีนี้มาดูค่ะ เดี๋ยวฝนขยับนิดนึงนะ ทีนี้นะคะ ไปดื่มภีมคอฟฟี่เป็นประจำนะคะ ก็จะได้รับโปรโมชั่นเพื่อนช่วยเพื่อนด้วยค่ะ โปรโมชั่นเพื่อนช่วยเพื่อนเป็นยังไงนะคะ มาดูค่ะนะคะ กรณีสมาชิกคลอดบุตร ได้รับเงินช่วยเหลือจากบริษัทด้วยนะคะ 1,500 บาทต่อคนต่อครั้งนะคะ ท้องละ 1,500 เลย <laughs> บริษัทจ่ายให้นะคะ เป็นเงินช่วยเหลือกับสมาชิกนะคะ หรือสมาชิกเราเจ็บป่วยนอนโรงพยาบาลนะคะ รับเงินช่วยเหลือไปเลยนะคะ คืนละ 300 บาทค่ะ บริษัทจ่ายให้สูงสุดนะคะ 5 คืน ต่อคนต่อปี ก็คือ 1,500 บาทนั่นเอง ทุกคนคะ ยามเราเจ็บป่วยเราไม่สบายบางทีเนี่ยเราแบบเดือดร้อนต้องการเงินหายืมใครไม่ได้เลยนะ ขาดรายได้เลยนะ ดื่มภีมคอฟฟี่แล้วมีรายได้ตรงนี้มาให้อ่ะ ทุกคนคิดว่าคุ้มไหมคะทุกคน คุ้มมากๆเลยนะ แล้วมาดูค่ะในกรณีที่สมาชิกเราเสียชีวิตนะคะ แต่ว่าตรงนี้อย่าได้ใช้เลยนะ เวลากรณีที่สมาชิกเสียชีวิตนะคะ เราบริษัทก็มีเงินช่วยเหลือนะคะ เราไม่ได้ใช้นะ แต่ให้กับญาติใช้นะคะ ตอนที่จะสมัครสังเกตนะ ตอนแรกอะค่ะ ที่เราจะสมัครเขาจะถามว่า ผู้รับผลประโยชน์ ให้เป็นใคร นี่แหละค่ะ เอามาใช้ตรงนี้แหละนะคะ มาดูค่ะกรณีสมาชิกเสียชีวิตนะคะ อายุสมาชิกนะคะ ถ้าเกิดว่า อายุ 7 ขวบนะคะ ถึง 65 ปี เป็นสมาชิก 1 ปีเนี่ย จะได้รับเงินช่วยเหลือกรณีเสียชีวิตเนี่ย 50,000 บาท ถ้าเกิดว่าเป็นสมาชิก 2 ปีนะคะ รับเงินช่วยเหลือจากบริษัทนะคะ 100,000 บาท ถ้าเป็นสมาชิก 4 ปีนะคะ ได้รับเงินช่วยเหลือ 200,000 บาท ทีนี้มาดูค่ะ ตั้งแต่อายุ 65 ปีขึ้นไปเลยนะคะ ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเหมือนกันค่ะ เป็นสมาชิก 1 ปีได้ 70,000 2 ปีได้ 130,000 นะคะ 4 ปีได้ 250,000 ค่ะทุกคน ทุกคนคะ วันนี้ใครบ้างที่ซื้อประกันชีวิตคะ จ่ายอย่างเดียวไม่ได้อะไรเลยถูกไหม วันนี้ค่ะทุกคนดื่มภีมคอฟฟี่แล้วมีเงินช่วยเหลือแบบนี้ คนข้างหลังเราอ่ะ เราจากโลกนี้ไปเอ้ย มีเงินก้อนนี้ให้ทิ้งไว้ให้คนข้างหลัง ทุกคนคิดว่าแบบนี้เราสบายใจไหมคะ อย่างน้อยก็ยังมีเงินค่าทำศพแล้วนะนึกออกไหม ถูกไหมคะ เวลาเราเดือดร้อนจริงๆแล้วเราไม่สามารถที่จะ ขอใครได้เลย หยิบยืมใครได้เลย แต่มีเงินก้อนนี้ เงินที่ได้เปล่าที่เราดื่มภีมคอฟฟี่ กาแฟสมุนไพรดูแลสุขภาพเนี่ย พอการเจ็บป่วยการเสียชีวิตเนี่ยมันหนีไม่พ้นทุกคนต้องได้รับอยู่แล้ว แต่ว่า เมื่อเราเจ็บป่วยหรือเสียชีวิตแล้วมีก้อนนี้เข้ามาช่วยอ่ะ ทุกคนคิดว่าครอบครัวเราอ่ะจะเบาสบาย ระดับไหนบ้างอะคะ เราเบาสบายไปเปลาะหนึ่งไหมอะ ใช่ไหม ฉะนั้นนะคะ สมาชิกที่ดื่มภีมคอฟฟี่ หรือใครที่ยังไม่ได้ดื่มนะ ตัดสินใจได้เลย ดื่มเป็นแบบสมาชิกนี่เลย ชัวร์ฝนว่าคุ้มมากนะคะ แล้วใครที่เป็นสมาชิกแล้วนะ อย่าลืมบอกกับลูกหลานญาติพี่น้องนะคะ สามีภรรยานะ ว่าฉันเป็นสมาชิกภีมคอฟฟี่นะ ถ้าฉันเสียชีวิตไปนะ อย่าลืมมาแจ้งบริษัทนะคะ เพื่อรับเงินตรงนี้นะ ถ้าไม่แจ้งบริษัทเขาก็ไม่รู้นะ โอเคไหมคะนะ ต่อไปนะคะ กรณีที่ บ้านสมาชิกเกิดไฟไหม้ค่ะ ได้รับการช่วยเหลือนะคะ 15,000 บาทค่ะ ซึ่งแต่ว่าทุกคนอย่าลืมนะ อย่าลืมอ่านรายละเอียดนะคะ ประกอบในการที่เอกสารกับบริษัทนะ เราจะได้ทำทุกอย่างให้ถูกต้องแล้ว เราก็จะได้รับเงินช่วยเหลือจากบริษัทนะคะทุกคนหลังจากที่เป็นสมาชิกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฝนก็จะส่งเอกสารให้ทุกคนอ่านนะคะ อย่าลืมอ่านกันนะ แล้วก็ 4 ค่ะ ได้รับโบนัสอีก 6 ช่องทางรายได้เลยนะ แค่ดื่มกินกาแฟเฉยๆเนี่ยนะ เป็นสมาชิกเนี่ยค่ะ นะ เช่นโปรโมชั่นเงินทองรถบ้านท่องเที่ยวนะคะ เงิน 1,000 บาท ทอง 4,000 บาท รถ 12,000 บ้าน 20,000 ท่องเที่ยวปีละ 4 ครั้งค่ะทุกคน เที่ยวเนี่ยเที่ยวฟรีนะคะ กินอยู่เที่ยวฟรีเดินทางฟรีหมดเลยนะจ๊ะทุกคนไม่ต้องควักกระเป๋าเราเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้นะ อย่าลืมอ่านเงื่อนไขเพิ่มเติมนะคะ โปรโมชั่นคืนความสุขจากรหัสสมาชิกและรหัสออเดอร์สินค้าค่ะ 2 ครั้งต่อเดือนรางวัลนะคะ เงินรางวัลเนี่ยกว่า 2 ล้านบาทเลยนะคะ บอกเลยว่ายังไม่ล้านยังไม่แตกนะคะ อาจจะเป็นคุณก็ได้ อาจจะเป็นพวกเราก็ได้นะคะ ตรงนี้มันเป็นยังไง หมายความว่าเวลาเราสมัครสมาชิกแล้วเนี่ยเราจะรับรหัสสมาชิกใช่ไหม แล้วก็เวลาเราซื้อสินค้าเนี่ยเราก็จะรับรหัสออเดอร์นะคะ สั่งซื้อสินค้า ทีนี้ค่ะ หวยรัฐบาลเนี่ยแต่ละงวดเนี่ยออกเดือนละ2ครั้งถูกไหม เราสามารถนำรหัสสมาชิกกับรหัสออเดอร์สินค้าเนี่ยนะ มาดูเลยงวดนี้หวยออกอะไรนะคะ มาดูกับรหัสสมาชิกเรา รหัสออเดอร์สินค้าเรา ถ้ามันตรงกับหวยนะคะ 6 ตัว หวย 6 ตัวใช่ไหม ลอตเตอรี่นะคะ ถูกหมด 6 ตัวเราก็รับไปเลยนะคะ ล้านกว่าบาทเกือบ 2 ล้านนะคะ 2 ตัวท้าย 3 ตัวหน้า ตัวหลังอะไรมีครบหมดเลยนะคะ เนี่ย อันเนี้ย เนี่ยแค่ดื่มภีมคอฟฟี่กาแฟสมุนไพรนะคะ เดือนละ ราคาสมาชิกเดือนละ 250 บาท นำไปคีย์ ได้เงินคืนอีกถุงละ 60 บาท เท่ากับซื้อกาแฟ 190 บาท 190 บาท ได้ ผลประโยชน์ทั้งหมดเนี่ย ทุกคนว่าคุ้มไหมคะ คุ้มมากเลยนะ ถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะ ใครที่เป็นสมาชิก Peem Coffee แล้ว กลับไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อที่จะไม่ให้พลาดผลประโยชน์สูงสุดที่เราจะได้รับแล้วทำให้ถูกต้องตามที่บริษัทเขาจ่ายให้นะ แล้วใครบ้างที่ดื่มกาแฟมานานแล้ว แต่ยังที่ไม่เคยเป็นสมาชิกเลย จ่ายเงินไปตลอดเลยไม่ได้อะไรเลย ได้แค่สุขภาพดีนะคะ มาเป็นสมาชิกค่ะ แล้วมารับผลประโยชน์แบบนี้ร่วมกัน โอเคไหมคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าดีก็แชร์ไปแบ่งปันให้เพื่อนๆทราบกันเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ข้อมูลไหนนะคะ กับ Peem Coffee กับรายละเอียด หรือการสร้างรายได้นะคะ จากที่บ้านนะคะ แล้วก็ฝนก็ยินดีแบ่งปันข้อมูลนะคะ วันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ฝนก็จะพยายามนะคะที่จะ เอาข้อมูลดีๆมาแบ่งปันให้กับทุกคนเนาะนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะจ๊ะ